ห่อหมกปลาช่อนครับ เดี๋ยวนี้ถ่ายให้ดูแวบๆแล้วผม <laughs> นี่ห่อหมกใบยอครับผมนี่แล้วใบยอ ไอปลาหมักปรุงใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะผมไข่เคยอะไรนี่ทำเองวันนี้ ดูลิ้นก็รู้นะผมไม่มีเวลาถ่ายครับลิ้นจะแข็งๆหน่อยนะครับผม ไปเดี๋ยวกำลังเย็บกระทงอยู่นะผมแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูตอนสุกทีเดียวนะผมทำให้อยากกันเฉยๆครับผม ว้าว เย็บกระทงครับผม
ลง
นี่
ทำด้วย ทำด้วยทำด้วย
ห่อใบตองครับผม
ทำด้วย
บายพี่โนทำเหรอไปดูได้ช่วยลุงต้อยดิ
No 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 no.
นี่นะผม แต่ดูลุงต้อยเย็บกระทงแล้ว คลิปนี้ก็ไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวรอวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบละเอียดละเอียดนะครับวันนี้ดูแบบคร่าวๆนะฮะ
เอาไปเปล่า ไปเปล่า
แล้วตัวเองทำเป็นไม่ได้เนี่ย
เคยทำแล้วที่โรงเรียน
โอ้โหว่าแม็กไม่ได้
เหรอ นี่นะผมตั้งน้ำเปิดไฟไปเลยครับเพราะว่ากระทง ลุงต้อยครับพี่เป็นโนเย็บได้แล้วนะครับผม นี่มันก็อยู่กันแบบเรียบๆง่ายๆนะผมบ้านๆนี่แหละฮะ นี่กระทงเล็กบ้างใหญ่บ้างนะผม นี่ ไปเดี๋ยวเอา ใบยอรองนะผม เดี๋ยวขออนุญาตฉีกใบยอรองแป๊บนึงฮะ นี่นะผมเอาใบยอ ใส่ไปนะผมแล้วก็เดี๋ยว ตักนะผมเอาเดี๋ยวเอากระบวยดีกว่าครับผมก็นี่นะผมเนี่ย ปรุงรสไปเลยนะผม เดี๋ยวหลัง ผ่านมีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ดูแบบละเอียดนะผมเนี่ยใส่ใบมะกรูดไปพร้อมเลยครับผม แล้วก็ไข่ กะทินะผม ถ้าเป็นกะทิไอ้มะพร้าวขูดเดี๋ยวจะหอมนะผมแต่นี้ ไวๆครับผม <laughs> นี่ฮะตักใส่ไปเลยครับผม ชวับ
พ่อเดี๋ยวเราทำ ด้วย
นี่ฮะ
ทำกระทงนะ โอเค
เสียงพี่เป็นโอเย็บ ใบตองนี่ผม
ถ้าเล่น น้องเรา ที่จะ ทำไหมล่ะ ทำไหมล่ะ
นี่ผมก็ทำแจกพี่ๆน้องๆด้วยนะผม <laughs> ก็แล้วแต่นะผมใครจะได้หัวปลาบ้างได้เนื้อปลาบ้างนะผม <laughs> นี่ฮะ กินไม่ได้เลย ปลาคาร์ฟไม่กิน ปลาคาร์ฟ แต่เคยไม่รู้ว่าไนท์กินหรือใครกินก็เลยแต่ไม่ต้นไม่กิน
ปลาคาร์ฟมันเป็นปลาสวยงาม
ใช่ครับกินเทกิน
อร่อย หมดแล้วก็หมดแล้วลูกมันหมดแล้วอยู่ที่บ้านหมดยัง
จัดไปผมเนื้อแน่นๆนะ ตามนี้เลยฮะ ฝนฟ้าตกทุกวันนะผม ใส่ไปเลยผมเรากินเอง แต่เยอะจะน้อยขนาดไหนนี่ครับผม ลุงต้อยพอแล้วลุงต้อย นี่ได้นึ่งอีกสักหม้อนะ นี่ผมเดี๋ยวไปตั้งไฟเลยครับผม เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สตั้งไฟทิ้งไปเลยนะผมไม่มีอะไรมากครับผม เนี่ยแค่นี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาฝามาครอบนะเปิดแก๊สทิ้งไว้แล้วก็เอาฝาหม้อครอบไว้อีกสักประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ สีสันหน้าตาจะเป็นยังไงนะผมก็เลอะเทอะเละเทะหมดนะผม <laughs> มันธรรมดานะผมทำกับข้าวก็ ถ้าอยากให้มันสวยเนี่ยไปเลือกพริกมาผมพริกนี่ก็โอ้โหหงิกหมดแล้วเนี่ยไปเลือกพริกสวยๆแล้วก็หั่นวางโปะๆหน้าเขาไว้นะผมเนี่ยสมมติเอาเนื้อปลาใส่แล้วก็หั่นพริกวางผม อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะผม <laughs> ก็น่าจะสุกแล้วนะผม <laughs> โอ้โห เต็มจอไปเลยควัน <laughs> เช็ดหมอกไป นี่ผมสุกแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วครับผม สีสันอาจจะดูจืดชืดนะผมแต่รสชาติผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะผม <laughs> ยังไม่ได้ชิมนะผม
มันก็เล่นน้ำกันนะ
ราดไปสักหน่อย นี่ ถ้ามีพริกสดก็พริกสดหั่นใส่กันมันจะดูน่ากินนะผมมีอะไรผมถ่ายกันให้ดูเฉยๆครับผมเดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวจะถ่ายขั้นตอนการทำให้ดูนะผมเอาแบบละเอียดละเอียดนะฮะอันนี้คลิปนี้ถ่ายกัน แบบไม่ได้ตั้งใจนะผม <laughs> ถ่ายแบบให้ดูกันเฉยๆนะผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ